ภรรยาเอสกันตพงศ์เผยคำพูดแรกที่ได้คุยกับสามีหลังฟื้นจากอาการวิกฤต แถลงอาการเอสกันตพงศ์พระเอกหนุ่มคณะแพทย์จากสถาบันโรคหัวใจโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ด้านภรรยาเปิดเผยบทสนทนาหลังฟื้น ภายหลังจากเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเอสกันตพงศ์ได้มีอาการกระวนกระวายจนหมดสติระหว่างหมดสตินั้นได้มีการหยุดหายใจไปด้วยโดยเบื้องต้นอาการตอนนี้ยังคงรักษาอยู่ทางด้านคุณหมออาชิริวินได้เปิดเผยว่าตนเองได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนคณะแพทย์จากสถาบันโรคหัวใจโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โดยนับตั้งแต่ผู้ป่วยย้ายมาโรงพยาบาลทีมแพทย์ของโรคหัวใจและเฉพาะทางได้เข้ามาร่วมตรวจวินิจฉัยและทำการรักษาพบว่าเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันการทำงานของหัวใจผิดปกติคือการเต้นของหัวใจผิดจังหวะขั้นรุนแรงณขณะนั้นคุณเอสอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างมากหลังจากรักษาและให้ยาผู้ป่วยมีการตอบสนองและค่อยๆลดการใช้เครื่องช่วยหายใจและพยุงชีพวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนการทำงานของผู้ป่วยกลับมาใกล้เคียงปกติแต่ยังคงดูแลอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ผู้ชำนาญขณะนี้การทำงานของไตกลับมาดีขึ้นผู้ป่วยในการฟื้นตัวของภาวะรับรู้และดีขึ้นตามลำดับและฟื้นฟูในระยะยาวอย่างต่อเนื่องต่อไปตอนนี้อยู่ในหอผู้ป่วยปกติและทำกายภาพบำบัดณขณะนี้ตื่นแล้วสามารถรับรู้และสื่อสารได้ในขณะนั้นที่เกิดเหตุจากการซักประวัติประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไปที่หมดสติและนับจากวันนั้นหมดสติไป แปด วันอาการโดยรวมไม่มีภาวะวิกฤตใดๆหลงเหลือในตัวคนไข้แล้วด้านภรรยาของเอสได้เปิดเผยว่าตอนฟื้นขึ้นมาเขายังอยู่ในภาวะที่สับสนและเชื่อว่านี่คือปาฏิหาริย์ที่เอสฟื้นขึ้นมาได้ขณะที่ลูกสาวน้องวาเลนติน่าสำหรับเด็กยากที่จะเข้าใจอยู่แล้วการที่จะเห็นพ่อตัวเองอยู่ในหอผู้ป่วยภาวะวิกฤตประโยคแรกที่ได้มีการคุยกับสามีคุณคริสติน่าได้เปิดเผยว่าที่รักพวกเราอยู่ตรงนี้ส่วนสิ่งที่เยียวยาจิตใจของภรรยาก็คือต้องเป็นที่พึ่งเป็นหลักและพยายามยึดลูกสาวครอบครัวเป็นหลักไม่แสดงความอ่อนแอต่อหน้าลูกสาวและคาดหวังว่าทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีขึ้นตลอดเวลา ส่วนประเด็นภาพที่เผยแพร่ออกไป คุณแม่เปิดเผยว่า ภาพนั้นเป็นภาพปัจจุบันของเอส เอ ศุภชัยบอกว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง เห็นแล้วน้ำตาไหล หลังจากนี้จะเผยแพร่ภาพของคุณเอสล่าสุดให้สื่อมวลชนได้ทราบ ส่วนการกลับมาทำงานนั้นจะต้องดูเรื่องของสุขภาพและปรึกษาแพทย์ รวมไปถึงการฟื้นฟูร่างกาย ภรรยาฝากขอบคุณครอบครัวและทุกคนที่มีส่วนร่วมในวันนั้น และขอบคุณสำหรับกำลังใจทั้งหมดที่ส่งมา และขอโทษที่ไม่ได้อัปเดตตลอดเวลา เพราะเมื่อเปลี่ยนสถานะจากคนของประชาชนเป็นผู้ป่วยวิกฤต และขอขอบคุณทุกความเข้าใจ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะ happy ending และจะออกมาอัปเดตในเวลาที่เหมาะสม